สวัสดีครับ ผมนักมายากลอันดับหนึ่งของโลก และเป็นนักสะกดจิตได้ด้วย ไม่เชื่อคุณลองทำตามดูสิ มองหน้าผมสิ คุณต้องยกมือขึ้นแล้วทำตามผม ยกมือขึ้นมา นั่นแหละยังไม่ยกขึ้นมาอีก ยกมือขึ้นมาแล้วใช่ไหมทำตามนะครับ ใช้นิ้วไหนก็ได้ กดเลย กด Subscribe และกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
อยากได้แฮมเบอร์เกอร์อันหนึ่งครับแฮมเบอร์เกอร์
นี่ไงพี่ก็ตั้งเลยเนี่ย
เอาเหรอ
แน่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 
ขอกินหน่อยนะครับแฮมเบอร์เกอร์ งับ
พี่กินดีๆโอ้ยไปกินบนโต๊ะทำไมวะ
ขอบคุณนะครับอ่ะเละกินอะไร
เออผมกิน อ่าอ่า
กินอะไร
อ่ามีมีอะไรไหมครับมีมีซูชิไหมอยากกินซูชิจังเลย
อ๋อมี
ขอขอซูชิหนะครับ
โอเคไปเละ
ไปไหน
ซูชิซูชิเฮ้ยนี่ไงซูชิเขาเมื่อกี้เมื่อกี้
ไหนอะ พี่พี่พี่แครอทแครอทได้แครอท
อ๋อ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 
โดยบ้านเราอะ
เออผมอิ่มแล้วนะครับ
เฮ้ยผมยังไม่อิ่มเลยผมขอหนึ่ง
อ่ากินก่อนกินก่อนกินก่อน
ง่ำง่ำง่ำ
เราจะไปไหนต่อถ้ากินเสร็จอะ
อืมไม่รู้อะ
ซื้อขนมแล้วกินก่อนแล้วกันก่อนกลับบ้านเลย
เออซื้อได้กินวิอร่อยว่ะสุดยอดเลยอูมามิจัง
อะไรอูมามิ
อืมอยากรู้ไหมล่ะว่าอะไรน่ะ
อะไร
อะไรน่ะหรอไปหาเอาสิ
อ๋อเออกินกินเถอะเร็วรีบกินจะได้กลับบ้านเออตรงนี้มีเค้กผมขอกินเค้กนะครับขอบคุณครับโอเคเอาเค้กไปกินที่บ้าน
งำไก่ไก่
เอายังไปยังไปเลยไหม
ไปได้ไหม ไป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 
ครับผมบ๊ายบายบุฟเฟ่
เอาตังค์อะตังค์อะ
บุฟเฟ่บุฟเฟ่จ่ายแล้วจ่ายแล้ว
เออ อ๋อโอเคแล้วไปแล้วไป
กลับบ้านดีกว่า
อืมร้านนี้นะเข้าไปข้างในก่อนแล้วกันนะ
รถคันนี้เหรอเอ้ยรถคันนี้อะไรร้านคันนี้ไหนอะ
อืม อันเรียกเป็นคันยังไง
ไม่รู้ดิไม่มีเจ้าของร้านอะเอาเฮ้ยเลสดูนั่นดิเฮ้ย
ใครอะ
ใครอะนะคุณคุณไหม
คุณดังเป้าสี่แสนซับอะ
เฮ้ยไปถ่ายถ่ายรูปเออขอถ่ายรูปหน่อยนะครับโอ้ไม่ได้เจอกัน
สวัสดีว่า
ผมไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยอะไม่ได้เจอกัน
ร้าน ผมผมผมเป็นเจ้าของร้านครับเป็นเจ้าของร้าน
อ๋ออ๋ออ๋อก็แบบไม่ได้เจอหน้ากันประมาณเป็นปีเลยอะ
เออไม่ได้ร้านเออ
โอ้เออใช่
เขาชื่ออะไรนะเขาชื่ออะไรนะชีโทสป่ะ
ไม่รู้ ไม่รู้ดิเอาเลยมาซื้ออะไรอะ
เออน่าชีโทส
เอาตุ๊กตากระต่ายครับ
โอเคครับ
อ่าครับ ไป
ผมฟรีครับฟรีตอนนี้อยู่ในช่องรถเล่แจกแถม
เอาเอาฟรีเหรอฟรีเหรอฟรีเหรอโอเค
ครับผมครับฟรีครับ
โอเค
อะไรผมอะไรเดี๋ยวเอ้ยผมซื้อเครื่องเกมดีกว่า
เอาเอาซื้อไป
ฟรีใช่ป่ะฟรีใช่ป่ะเออไป
อ่าซื้อฟรีฟรี
เออฟรีเอาเอาไปเอาไปอ่าฟรี
ไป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 
อ่าขอบคุณครับ
กลับบ้านกลับบ้านโอ้ยฉันเป็นเสียงเป็นไงวะเฮ้ยไอ้นี้ตู้อะไรอ่ะ
ไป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 ไม่รู้ดิ ก็คือตู้อะไรวะอ่ะแบบว่าซื้อของเปล่าแล้วมาสุ่ม
เรียกไปดูนี่ อะไรอ่ะอ่านดิ
ตู้สุ่มตู้สุ่มไหนอะ
ตู้สุ่มกาชา
เฮ้ยเล่นเล่นเกมชิงผักมากไป
เฮ้ยเลสเอ้ยลองสุ่มไหมเราต้องหยอดเงินก่อนไป
พี่ก่อนพี่เปิดพี่เปิดพี่เปิดอ่ะใส่ไป
ปึ๊บ ได้ตุ๊กตาเฮ้ยเลสมีเงินไหม
มีมีอยู่นะก็มีอยู่นิดนึงนิดเดียวนิดเดียวแบบนิดเดียว
อ้าวลองหยอดไปหยอดไปแล้วก็สุ่มสุ่มสุ่ม
เฮ้ยแต่ว่าพี่ผมว่าผมค่อนข้างรวยว่ะพี่
เอาสุ่มไปก่อนเอ้ยหยอดทีละครั้งไงเผื่อได้อะไร
เอ้ยมันแต่ว่ามันจะได้เหรอพี่ได้อะไรเมื่อกี้
ตุ๊กตาเดี๋ยวลองสุ่มดิ
โหโคตรเกลือไอไอคนเกลือเกลือนะ
เอาเอา เอาหยอดไปหยอดไปเถอะ
ขอตั้งหน่อยขอขอตั้งหน่อย
เอาเอาหยอดให้เอาหยอดให้แล้วสุ่มสุ่มเลยสุ่มเลย
ไม่ไม่มี
อะไร
เป็นตุ๊กตา
ตุ๊กตา เอ้ยตุ๊กตาไททันรอ
อะไรเนี่ย ไอ้มังกร
อ๋อมามาสุ่มอีกรอบปึ๊บ
โอ้ โอ้ย
ตุ๊กตาอีกรอบเลสเอาเลสสุ่ม
เกลือเปล่า เฮ้
ตุ๊กตาเฮ้ย
ย เอาพี่สุ่มพี่สุ่มเอาเอาเอาให้หมดตู้เลย
ตู้อะไรวะเนี่ย โอ้โหตุ๊กตาเอาเลสอีกรอบโหหมดไปหลายพันหลายร้อยแล้วน่ะ โอ้โห
เฮ้ย ตุ๊กตา
เอาอีกรอบอีกรอบ ตุ๊กตา
เฮ้ย
ไม่มีเงินเลยเอาอีกรอบเอาตุ๊กตาไปแจกได้เลยนะ
เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ยกระดาษ
มอไซค์ฟรีเฮ้ย
ฮะเฮ้ยแป๊บนึงขอลองบ้าง เอ้ย เลสมอไซค์ฟรีอะไรอ่ะรับได้ที่โชว์รูมรถทำไง
พี่
เอาหมดแล้ว เลส
ฮะ
ได้ได้เนี่ยมอไซค์ฟรีได้เหมือนกัน
เฮ้ย บ้าไปแล้ว
เฮ้ย
คือไปเปล่า
รับไปที่โชว์รูมรถเลส
แล้วอยู่ไหนชมรมรถ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ลงไปลงไป
มึงรถใครพี่รถใครอ่ะ
รถใครอะรถคนอื่น
เอาแล้วขับได้ไงอ่ะ
ไม่รู้แป๊บนึงลงไปทางนี้ก็ได้เลสลงไปทางนี้ลงไปทางนี้
เอาจอด จอดกันเออไปแล้วไปได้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 
เฮ้ยเลสเราเราได้มอไซค์ฟรีเอ้ยสองคนเลยใช่ไหม
พี่ได้สองคนเลยเหรอ
โอ้โห
เฮ้ยเกินไปเปล่า
ไม่เป็นไรเราเสียไปเป็นพันแต่เราได้กลับมาเยอะกว่าหนึ่งพัน
เอ้ยพี่ไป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 ไหนอะทางนี้เหรอโดดลงไม่ได้เหรอขอเดี๋ยวขาหักไม่ได้
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ เร็วเร็วเร็วเฮ้ยมืดเลยเนี่ยมืดแล้วเหมือนกันรีบๆไปกันเถอะ
โอ้ ผมจำไม่เคยได้ผมเคยมาทางนี้เลยนะ
ทางนี้เดี๋ยวไปชึบชึบแบบนี้ตามมาตามมากลับบ้าน
เออเออเออเปียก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 
อ้าวโดนเร็วเฮ้ยมอไซค์ฟรีมอไซค์ฟรีกลับทางไหนอะเฮ้ยมันอยู่ทางไหน
เออเปียก เปียกไม่รู้ว่าทางไหนอะเชิงรถ
อ๋อทางนี้ทางนี้ทางนี้
รู้ได้ไง
อ้าวไม่เคยผ่านเลยไงผ่านหน้าบ้านทุกวันเลย
ไม่ขับผมไม่ผมขับผมไม่เคยจำ
มันผ่านตรงนี้ทุกวันเลยนั่นไงข้างหน้าถึงแล้วตรงนี้นะ
ใช่เหรอ
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละโอ้โหทำไมเราไม่มีทางดีๆเนี่ย
โอ้ยมันทางมันลาดชันนะ
ถึงแล้ว เฮ้ยเลรีบหน่อยเราจะไปเอามอไซค์
โอ้มันจะได้จริงโอ้
แวะอันนี้ไหมแวะขับรถเล่นไหมขับรถเล่นไม่ต้องรีบกลับบ้าน
เออทิกแว้นหนึ่งวัน
นี่ไงตรงนี้
นี่บ้านใครเนี่ยพี่ไม่ใช่ใครอะเด็กเด็กแว้นเปล่า
ไม่รู้ดิ ไม่รู้อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะ
เออนี่ครับ
ตอนนี้ค่ะ
สวัสดีครับ
ได้อันนี้มาครับเนี่ยบัตรมอไซค์ฟรีครับ
อ่านี่ครับผมครับ นี่ครับครับ
อืมอ๋อมอไซค์ใช่ไหมคะก็ยินดีด้วยแล้วกันนะคะเอาไปเลยค่ะ
โอ้
ขอขอกุญแจนะครับกุญแจครับครับขอกุญแจนะครับ
ได้เลยใช่ไหมครับ เอ้า
กุญแจไม่ใจไม่ต้องหรอกค่ะเอ่อเป็นระ
เอาถ้าถ้าโดนขโมยอะครับ
เป็นระบบแบบว่า auto ตูดค่ะวางปุ๊บขยับได้ปั๊บ
ต้องสแกนนิ้วมือไหมครับ
อ่ะ
ไม่ต้องสแกนค่ะแค่แค่นั่งก็จะขับได้เลย
สแกนตูดสแกนตูดสแกนตูด เฮ้ย
อ๋อเว้ยทำไมมันได้เฮ้ยเลสทำไมพวกเราโชคดีจังได้มอไซค์
อืมสุดยอดพี่ผมชอบมากเลย
อันนี้มันแรงมากไหมครับเนี่ยมันแรงไหมอะ
ก็ก็ก็แอบแรงนะคะแต่ก็ไม่ได้แรงขนาด
ไปละ
เฮ้ยเลส
นั้น
อุ้ย
อย่าเพิ่งไปเราต้องมีเซ็นอะไรไหมครับไม่มีเนาะ
ไม่มีเซนเราขับไปกันได้เลย
โอ้โห เลสอยู่ๆก็ได้มอไซค์ฟรีไอ้เลสไปไปขอบคุณครับ
สุดยอดจริง
ไปได้เลยใช่ไหมครับ
แต่ตอนขับก็ระวังกันหน่อยนะคะ
แล้วทำไมมันได้ฟรีง่ายจังอะครับ
ๆเออนั่นดิ
อ๋อของก็ก็ของฟรีก็ง่ายแบบนี้แหละค่ะ
ให้มาพี่ไป ไปแข่งรถกัน
โอเคโอเค
เราไปไหนดีไปไหนดีไปไหนดีเรา
บ๊ายบายนะคะ
โอเค
ขับไปไหนดี
ไม่รู้ดิเราจะไปไหนดี
อืมอ๋อรีบรีบรอด้วยรอด้วย
อุ้ยแต่รถเร็ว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 
ขอรอช้าหน่อย แรงจริงแรงจริงแรงจริงอุ้ยแรงไปแรงไป
เลสอยู่ๆก็ได้มอไซค์ฟรี
เออ โคตรเอาอ่ะ
อยากไปไหนไหมไปไหนดีอะ
อืม มันว่าขับแข่งมั้ยแข่งไหมแข่งไหมแข่งไหม
แข่งรอแข่งรอ
อืม
ตรงนี้ไหมตรงนี้โล่งเลสตรงนี้
ได้มา
ตรงนี้ไม่ค่อยมีบ้านมีเมืองเท่าไหร่
ไม่เราเราขึ้นเนินก่อนเราขึ้นเนินก่อนขึ้นเนินก่อน
โหซอย
เอาปะล่ะอืมไปทางทางนั้นเหรอทางนี้ทางนี้ทางไหนก็ได้
ทางไหนดี ไปทางนี้ไป
อ่ะอ่ะได้ได้ได้
ทางนี้มีอะไรป่ะ ฮะ
ไม่รู้ว่าโอ้ ถ้าจำไม่ผิดนะพี่
ตรงอุโมงค์สวย
มันน่ากลัวมากเลยทางนี้
ทางนี้น่ากลัวเหรอ
เป็นอุโมงค์สยองขวัญพี่
ไม่สยองขวัญยังไงไม่เห็นมีอะไรเลย
มันมีตำนานเกี่ยวกับคุณยายคนหนึ่งอ่ะคุณยายคุณยายสปีดมั้ง
เฮ้ย อุ้ย
เขาบอกว่าถ้าเราเจอเขาเขาจะเจอแบบว่าวัยรุ่นที่แบบว่าเสเพลอ่ะแบบว่าเกเรเกเรหน่อยอ่ะมาแว้นที่สายนี้หรือมาขับรถที่สายเนี้ยหรือใครก็ตามอ่ะเขาจะแบบว่าวิ่งตามมาเอาชีวิตอ่ะไม่ไม่จำเป็นต้องเกเรหรอกจริง
แปลว่า แล้วเราเกเรไหม
แต่มันเป็นตำนานเฉยว่าเขาชอบฆ่าพวกวัยรุ่นเกเรอะไรเงี้ย
อ๋ออันนี้มันทางกลับบ้านเนี่ย
เขาบอกว่าถ้าเห็นถ้าเห็นคนมาขับตรงสายเนี้ย ตายแน่ๆเลย
อุ้ย
เนี่ยเลี้ยวขวาได้พี่ขวาเนี่ยขวาเนี่ย
อยากตาย ขวานี่เหรอ
อืมลองป่ะลองป่ะลองป่ะน่าสนใจนะ
ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะ
เออก็ไม่น่ามีอะไรมั้งน่าสนใจไปไปไป
แถวนี้มันแถวบ้านคนมันไม่มีอะไรเนี่ย
ไม่ก็ตรงนี้ไงต้องตรงนี้ตรงนี้
จะถึงบ้านแล้วเนี่ย
หรอ
นี่มัน เค เอฟ ซี ทางนี้เรากลับไปทางเดิมดีเลยกลับไปทางเดิม
หรอ กลับไปเดิมๆดิไปไปกลับทางเดิม
พี่เลสหรือเราจะลองตามหาคุณยายดีไหมยายสปีด
อืมไม่เจอหรอกพี่มันเป็นตำนานเฉย
โอ้ย
ไปเถอะไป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 
ไม่รู้ดิ
เอ้ยเมื่อกี้มันมีมันมีถนนข้างๆมันมีถนนข้างๆอยู่มันก็น่ากลัวแหละอืมเฮ้ย
ทางแต่แต่มันก็น่ากลัวนะเลสแต่มันก็น่ากลัวนะ เออ อะไร
โคตรมืดเลยอ่ะเมื่อกี้มีไฟไม่ใช่หรอ
ฮะ
มืดมากอ่ะสงสัยเขาปิดไฟแล้วมั้งพี่มันมันดึกแล้วน่าปิดไฟแล้ว
เอ๊ะ ทำไมไฟเป็นอย่างเงี้ย
น่าน่าปิดไฟแล้วแต่เลี้ยวซ้ายไหมเลี้ยวซ้ายดูเลี้ยวซ้ายดู
เออ เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงเมื่อกี้เห็นอะไรวะ
เออ ไหนอ่ะ
เมื่อกี้
ผมไม่ได้มองอ่ะ
อยู่ตรงเนี้ย
ไม่เห็นเลยโทษที ไม่เห็น
ไม่มีอะไรหรอก
ลองเลี้ยวซ้ายไป
แล้วซ้ายหรอ อุ้ยเลสเริ่มน่ากลัวแล้วเนี่ย
แข่งกับเปล่าแข่งกับเปล่าแข่งกับเปล่ามา
โอ้โหทางตรงเลส
มาใครถึงก่อนนะชนะนะขับไปเรื่อยๆเลย
เดี๋ยวเพิ่ง โอเคอย่าเพิ่งอยู่ตรงนี้ก็เอาเริ่มตรงนี้เริ่มตรงนี้โอเคมามา
นับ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 เลย
อ่ะนับนับนับ
สาม
สามสอง
สอง
หนึ่งไป
หนึ่ง
ไปเลย
นำครับนำครับทันทีนำนำนำพอดี
เฮ้ยเลสอะไรฝั่งซ้ายเลส
ไหนเอ้ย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 
ตัวอะไร โอ้ยเลสเดี๋ยวโดนชนเลสโอ้ยโอ้ยติดติด
อะไรเฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เมื่อกี้เห็นอะไรอะเมื่อกี้เห็นป่ะ
ไม่ไม่ไม่รู้อะเฮ้ยเฮ้ยอะไรตามหลังเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเธอ โอ้ยโอ้ยใครอะใครอะ
เฮ้ยเฮ้ยล่วงล่วงผมล่วง
ใครใครใคร
เอาหายไปไหนแล้ววะพี่นนท์พี่นนท์อยู่ไหน
เลส โอ้โอ้โอ้อยู่ในอุโมงค์อยู่ในอุโมงค์
พี่นนท์อยู่ไหนอะ
โอ้ยแป๊บนึงลงก่อนลงก่อนลงก่อน
โมงนี้เหรอ
เมื่อกี้อะไรอะเห็นป่ะ
ไม่ตาฝาดมั้งไม่มีอะไรไปเถอะ
เราไปดูอีกรอบนี้เราไปดูอีกนี้อยากเห็น
อย่าไปเลยน่ากลัว
ไปดู
หรือว่าจะเป็นคุณยายสปีด
เร็ว ไม่น่ะเฮ้ยไม่น่าใช่มันจะแค่ตำนานเลย
เออ
<laughs> เหมือนที่พูดไว้ตอนนั้นไง
เออเออไปขับรถมาดิ
เฮ้ยแป๊บนึงมันน่ากลัวนะ
เดี๋ยวเฮ้ย
เฮ้ย
ฮะเอาไหนอะหายเลย
หยิบรถแล้ว
มากลับกลับบ้านไหมกลับบ้านไหมกลับบ้านไหม
กลับบ้านเหรอ
ไปกลับบ้าน
ลองลองตรงไปก่อนลองตรงไปก่อน
ไปละ ตรงไปเหรอ
เออ
ทางนี้อะนะ
เออ
โหน่ากลัวจัดอะพี่เอาไงเดียเราจะไปต่อจริงเหรอ
ไม่รู้ดิ น่ากลัวนะ
เออ ขวานี้มีมีมีลงด้วยเหรอ
นี่ไม่ทางลง
กลับไหม
บ้านเราไม่อยู่ทางนี้เออเอ้า
เฮ้ยเอ้า ไฟดับเหรอ
เอาไฟดับ
สงสัยเขาคัดเขาคัดเอาไฟได้เลยพี่ นั่นดึงคัด
อู้น่ากลัว
เอาลงอ่ะกลับบ้านไหม
เฮ้ยเฮ้ยเลดเลด
ไม่ อะไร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 เกิดอะไรขึ้นไหนไหนอะไรอะ
เลดหลัง เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะดูดูดูด้านหลังไงไปด้านหลัง
อะไรอะ อะไร ไม่เห็นมืดเกินผมมองไม่เห็นผมลืมใส่แว่น
เลดเราต้องกลับบ้านทางนี้บ้านเราอยู่ทางนี้
พี่ ทางนี้มันไม่ใช่ทางลาดเราต้องกลับต้องกลับหลัง
ก็เนี่ยเราต้องกลับหลังไงแต่ไฟมันดับ
ไปลงลงทางเมื่อกี้ลงทางเมื่อกี้เออไปเลยมาเลยนะ
รอ
เออไปเถอะเร็ว ลีลาเลย
เฮ้ยซอยนี้น่ากลัว เฮ้ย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 ยาย
เฮ้ย
เฮ้ยเลด โอ้ เห็นป่ะเฮ้ยนี่ที่จอดรถลานจอดรถเรามาที่ไหนเลยเนี่ยกลับบ้านไหมกลับบ้านไหม
เฮ้ยไหนนี่
เลดมันที่ไหนไม่รู้กลับที่เดิม
ไหนนี่ เอ้ยเราลงตรงนี้ก็ได้ไม่เป็นไร ลงเลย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 ดิ่งเลยโอ้ยเมาเมามัน
เมื่อกี้เห็นไหมเมื่อกี้เห็นไหมเต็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 ม
ผมไม่เห็นผมผมไม่เห็นอะไรเลยเมื่อกี้ผมไม่เห็นอะไรเลย
ไม่เห็นอะไรเลยได้ไง
ไม่เห็นก็บ้าแล้วพี่ตกใจขนาดนั้น
เออ เห็นดิ ทางไหนวะ
โอ้ยน้ำมันจะหมดแล้วอ่ะ
วิเลส ถ้าเจอยายแป๊บนึงถ้าเจอยายแล้วน้ำมันหมดกลางทางอะ
โอ้ยพี่อย่าพูดอย่าบ้าเลยไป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 แล้วไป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 แล้ว
โอ้โห โอ้เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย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 ใครเนี่ย
เฮ้ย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 โอ้โหไปแล้วไปแล้ว
เรสอยู่ไหน ไปไปกลับกลับซอยนี้หลอนซอยนี้หลอน
ไปไปไป
โอ้ยผีผีผียายสปีด
อืมอยู่แล้วจ้า แหวน
โอ้ยโอ้ยใครมานั่นน่ะ
แหวน
กลับเร็ว
ไม่อยู่แล้ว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 อุ้ยอุ้ยรถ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 
เรสมีใครตามหลังมาป่ะ
รถมีรถรถรถจะพังรถจะพังรถจะพัง
เฮ้ยเรสเรสวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่งโอ้ยเรสเรส
รถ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 
ยายวิ่งตามเรส วิ่งเลี้ยวซ้าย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 
ไปแล้วซ้ายเลยซ้ายเลย ไปแล้วขวาขวาซ้าย
เรสมันตามมา ขวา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 
ขวาซ้ายขวาขวา ไหนโอ้โหโคตรเร็วพี่โคตรเร็ว
วิ่งตามมาอยู่เรสขวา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 
ไม่จะแซงรถแล้วจะแซงรถแล้วจะแซงรถแล้วโอ้ยโอ้ยพี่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 
เรส เร็วเร็ว โอ้ย
หายแล้วหายแล้ว
ไอ้ ไอ้ รอสักทีไปแล้วโอ้ย
อืม โอ้ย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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบชนเกือบชน
แหว
เรสยายตามมา
พี่เข้าบ้านเข้าบ้านไม่น่าจะเข้าบ้านได้บ้านเรามีอะไรเยอะไม่รู้อะไรเหมือนกัน
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
แวะร้านเกมไหม
เลี้ยวซ้ายไม่ไม่ต้องแวะแล้วเดี๋ยวผีเข้าผีเข้า
ไม่แวะละ เราไปแล้วโดนแฮก
โอ้ยเลสถึงเขาตามถึงบ้านเลส
โอ้บินได้ด้วยโอ้มันบินได้ด้วย ทับมีจริงๆโอ้โหตมชื่อเลยโอ้โหเก่งอะมึงอะ
ยาสปีดโอ้ยเลสตามมาแล้วตามมาแล้วเลสเลส
ว้ายโอ้ยเอ้ยเอ้ยรถ
เลสรีบเข้าบ้านรีบเข้าบ้านไม่จอดแล้วเข้าบ้านแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้โหโอ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน โอ้ย
ขึ้นโอ้
โอ้โห
ไปแล้วขึ้นห้อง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 
เลสทำไมยายเฮ้ยเลสเมื่อกี้คือใครฮะมันคือใคร
จะปีดเลย
เอ้า
เฮ้ยนะโอ
นึกว่า
้
โอ้โห
เออ
เลส
เออ มาแล้ว
เลสยายสปีดทำไมเขาตามถึงบ้านเลยอะ
รู้เหมือนกันเราเราอยู่ตรงระเบียงไม่น่าจะมาถึงมั้งผีใช่ผีไม่น่าจะลอยได้หรอก
โอ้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 ไปแล้วเลส
อะไรอะโอ้เข้าบ้านพี่เอ้ยประตูนี่ประตู
โอ้โห เอ้าเอ้าเลสตำนานคืออะไรนะเลส
อ่ายายจะปีดอะไรไม่รู้อย่างนั้นอะ
เอาเฮ้ยนอนด้วยมันน่ากลัว
ไปนอนห้องตัวเอง
มันน่ากลัวอุ้ยได้ดูดูตรงนี้ดิอุ้ยถ้าเขาโผล่มานะน่ากลัวมาก
อันนึงพี่ผมผมได้ผมได้ตุ๊กตาเพิ่มพี่
เฮ้ยใช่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 โอ้ยโอ้ยเลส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 ผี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 โอ้ยผีมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาวางมาวางอะไรห้องมาวางมาวางอะไร
โอ้ โอ้โอ้อย่ามาอยู่กับผมเลยเออเฮ้ยเลสมาตรงไหน รีบวางรีบนอนเลส
ไม่เอาแล้วกลับบ้านแล้ว
โอ้
เฮ้ย
บอกเลสนอนด้วยกันเลส
ไม่เอา
ผีมา
ไปนอนห้องพี่กัน ไปนอนห้องพี่ก็ได้ไป
อือไปด้วยไปด้วยไปด้วย
ผมไม่ไปเพียง
ไปด้วยผีหลอก
เออ โอ๊ย
นอน นอนดีกว่าโอ้
เกินไปเปล่า เออ นอนแล้ว
เออ
นอนหน้าคอมแล้วเนี่ย
นอนดีกว่าเออ
นอนเลย นอนหน้าคอมแล้ว